วันนี้ผมจะมาตามหาตัวใหญ่ๆนะครับ จะได้งัดหรือเปล่านะลุ้นกันนะ แต่มีไล่ไม่ยิบกระสุกนั่นไงเจอแล้วครับ เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ ตูม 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 นั่นโอ้อีกแล้ว โอ้ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้วครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับท่านผู้ชม ก็เช้านี้ผมก็จะพามาตกปลาที่แม่น้ำป่าสักเหมือนเดิมนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในโปรเจกต์นะตามหาปลาใหญ่นะครับอุปกรณ์ใหญ่ เหยื่อตัวใหญ่ๆนะครับผม ก็จากรอบที่แล้วผมมานะครับโอ้โห เสียดายมากนะครับดึงแบบงัดไม่ได้เลยนะครับยังไม่ได้ปั่นเลยนะฮะตัวเบ็ดง้างนะฮะแต่รอบนี้ผมเปลี่ยนตัวเบ็ดใหม่มาอย่างหนานะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสเจอแบบนั้นอีกหรือเปล่านะครับผมก็อุปกรณ์ก็ยังเป็นชุดเดิมนะครับผม Abu Garcia MaxPro นะครับตัวนี้ เป็น spool เดิมสาย PE2 ของ Berkley นะครับผม ก็ส่วนคันก็จะเป็น อุปกรณ์ชุดใหญ่นะครับ เป็น Abu Garcia Veritas นะ12-20นะครับผม รอบที่แล้วนี้ได้แค่ ยั้งไว้นะครับผมยังไม่ได้ปั่นขึ้นมานะฮะตัวเบ็ดง้างนะฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันวันนี้จะเป็นยังไงนะ จะพอได้ตัวหรือเปล่านะฮะ โอเคครับผมตาม step ก็ เป็นเหยื่อผิวน้ำก่อนนะครับ แต่เปลี่ยนตัวเบ็ดใหม่ไม่รู้ action เหยื่อจะเสียหรือเปล่านะฮะ ลองลุ้นดูนะครับ ไปลองดูช่องนู้นดีกว่านะฮะช่องเดิมเรานะ มีโอกาสได้ลุ้นมากกว่านะครับผม นี่นะครับจุดที่ผม เจอปลาใหญ่เนี่ยงัดไม่ขึ้นนะผม มาลุ้นกันวันนี้ผมจะเจอนะเปล่านะฮะ วันนี้เปลี่ยนตัวเบ็ดมาแล้วด้วยนะครับ ขอให้ ได้งัดนะครับขอโอกาสสู้อีกสักครั้งนะกับตัว ที่ง้างไปนะครับแต่ก็ยังไม่รู้ว่าปลาอะไรนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรา ลุยกันเลยนะครับ ปกติผมก็จะลองดูอยู่ด้านหน้าสักหน่อยนะแต่วันนี้ เรามาเน้นจุดนี้เลยนะฮะ จุดนี้มีทีเด็ดนะครับ ไล่ครับไล่ มีไล่น่าจะเป็นกระสูบนะครับแต่ตัวไม่ใหญ่นะครับ วันนี้ผมจะมาตามหาตัวใหญ่ๆนะครับ จะได้งัดหรือเปล่านะครับลุ้นกันนะ แต่มีไล่ไม่กระสูบ นั่นไงเจอแล้วครับ เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ ตูม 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 กดมาสิครับ ตัวเบ็ดใหญ่ๆมาสิครับ มีต่อมีต่อ มาแล้วครับ กระสูบใหญ่ครับผมเห็นตัวแล้วครับ สู้ โอ้ ปวดแขนแต่เช้านะครับ นี่นะครับ ยังไม่ยอม เข้าป่า โอ้โห มาแล้วครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม เจอแล้วนะครับ เช้านี้นะ กระสูบใหญ่นะครับผม นี่นะครับ ไซส์นี้ก็น่าจะมี โลกว่าเกือบ2 โลแน่นอนนะฮะ โห แต่ก็ยัง ตึงไม่เท่าตัวที่ทำเบ็ดผมง้างไปนะตัวนั้นงัดไม่มาเลยนะตัวนี้ยังมีโอกาสที่จะได้งัดนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชั่งดูน้ำหนักปลาตัวนี้นะครับผม ก็ผมคีบทาง gripper นะครับแต่ว่า gripper ผมก็ น้ำหนักอยู่ที่1 ขีดนะครับ ทำไมนะฮะ ต้องคีบเลยนะครับ โอ้ มันแบตจะอ่อนนะครับ โอ้นี่นะครับท่านผู้ชม กระสูบตัวนี้ 2.5 กิโลนะนี่นะครับ น้ำหนักนะครับผม นี่นะครับ โห ทำลายสถิติ ปี65นะครับ65ได้แค่ 2.3 นะครับ แต่ก็ยังทำลายสถิติของแม่น้ำป่าสักผมยังไม่ได้นะ 2.7 นะครับผม ก็ใกล้เคียงนะฮะโอเคครับผม สุดยอดครับเช้านี้นี่นะฮะ สำเร็จนะครับท่านผู้ชม การเซตอุปกรณ์ชุดใหญ่มาตามหาปลาใหญ่นะครับโอ้โหสุดยอดนะวันนี้ ดีสุดๆนะเปลี่ยนตัวเบ็ดมานี่งัดกระจายนะฮะ เป็นโทฟี่ มากกว่าปี65นะครับอันนี้ตัวนี้ 2.5 กิโลนะครับ ก็ยังพอมีเวลานะครับ เราลุยกันต่อเลยนะครับจะเจอโทฟี่ล้มสถิติผมได้เปล่านะ 2.7 นะตัวนี้ 2.5 กิโลนะครับ เช้านี้ก็จะไม่รีบแล้วนะครับ <laughs> เล่นปลานานไปหน่อยนะเมื่อกี้เวลาใกล้จะหมดแล้วด้วยนะฮะ เจอตัวเดียวคุ้มนะวันนี้ ลองลุ้นกันต่อนี่ยังพอมีเวลานิดหน่อยนะครับ แต่แรงสัมผัสก็ยังไม่เท่าตัวที่ทำเบ็ดผมง้างนะครับตัวนั้นไม่ได้งัดเลยนะครับแค่ลังไว้เฉยนะฮะ จะมีโอกาสได้สัมผัสหรือเปล่านะฮะ วิชโด มีชโดนะท่านผู้ชม มันไล่มาแต่มันเหยื่อมันถึงฝั่งก่อนนะครับมันไม่กัดนะครับ นานโดนอีกแล้ว โอ้ไปอีกแล้วไปอีกแล้วครับ มาสิ มาสู้กันสิ มาสู้กันสิ ตัวนี้จะใช่ยังไม่ใช่เป้าหมายเนี่ยงัดมานะครับแต่ตัวนั้นงัดไม่มาจริงๆนะครับ โอ้แปลกใจมากวันนั้นนะ คือปลาอะไรนะครับ ไม้ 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 ไม้แล้วท่านผู้ชมอีกแต้มนะครับโหเช้านี้วันอะไรนะ เปลี่ยนตัวเบ็ดมานี่หมานเลยนะครับ โอ้ย โอ้ ตัวเบ็ดใหญ่ๆได้เรื่องนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราเตรียมตัวมาดีก็จะประมาณนี้นะครับผม โอ้โห สะบัดน้ำเข้าหน้า นี่นะครับอีกแต้มนะครับ โอเคครับเดี๋ยว รีบถ่ายรูปนะครับ <laughs> ปลามีตัวนะครับผมเดี๋ยวจะเผื่อได้เล่นสนุกอีกสักตัวนะครับ เวลาก็จะหมดนะครับโอเคครับ ก็เจออีกแต้มแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ขนาดตัวเบ็ดใหญ่ๆนะยังมีอาการนะนี่นะ ยัง จะเกือบง้างนะครับเจอปลาไป2ตัวนะไม่ใช่ตัวเล็กนะตัวเบ็ดตัวนี้ ครีมแทบจะจับไม่ได้เลยนะครับ ครีมดัดไม่ลงนะครับตัวนี้ แต่ปลางัดง้างนะครับโอ้ ไม่ไหวนะเดี๋ยวหาครีมใหญ่กว่านี้นะครับ นี่นะครับมีอาการนะครับ เอียงๆออกไปนิดนึงนะครับ โอเค ก็ น่าจะพอมีเวลาอยู่นะครับ โอเคผมเดี๋ยวลุยกันต่อนะครับ โอ้สายยืด โอเคครับ อุ้ยโดนแล้วครับอุ้ยหลุดไหม อุ้ยอยู่ นึกว่าหลุดนะครับ โอ้โห อะไรจะฮอตขนาดนี้นะวันนี้ ตัวเบ็ดก็มีอาการแล้วด้วยนะครับ วิชโด ตัวนี้ชโด ตัวนี้ชโดนะครับ เชิดหน้าขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้ วันนี้เป็นวันของปลาใหญ่นะครับ โอ้ยคัน ปั่นแขนหลุดมือด้วยนะครับ ชโดนะครับ สู้นะครับ โอ้ โอ้ โอ้ยฉันอุ้ยพันไม้ ชะโด <laughs> ได้ครับ นี่มาตีด้วยกันนี่ครับ โอ้โหชะโด ตีลงไม้เดียวเลยเมื่อกี้นี่ ยังมีตัวนะ เดี๋ยวให้มันเหนื่อยก่อนแต่ ตัวเบ็ดน่าจะเข้าเต็มอยู่ครับ อ๋อขอบคุณครับ โอ้ย โอ้ ยังมีสัก4 โลได้มั้งเนี่ย ผม ขอบคุณครับเดี๋ยวตีด้วยกันนี้ก็ได้ครับ <laughs> ปลากัดดีวันนี้
ครับผม
ใหญ่ด้วยอันนั้นผมได้เจอกระสูบใหญ่
ยอด
ขอบคุณครับ โอ้โห เมื่อวานนี้ตัวเบ็ดผมง้างไปตัวนี้วันนี้เปลี่ยนใหม่หนาๆมาเลย เฮ้ยชะโดเยอะเนี่ยว่า
ตาบไปหมดเลยครับ
<laughs>
ปลามาตกหน้าดินเขาเงียบกันหมดเลย
อ๋อ โอเค เอาอีกแล้วนะเจอสัตว์ใหญ่นะท่านผู้ชม นี่นะครับ ชะโดนะครับ ตัวนี้น่าจะใหญ่กว่ารอบที่แล้วนะเดี๋ยวลองชั่งดูนะครับผม โอ้สุดยอดนะ ต้องขอบคุณพี่นะที่มาช่วยเอาปลาขึ้นนะครับ โอเคผมเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองชั่งดูปลาชะโดตัวนี้นะครับ ผมว่าใหญ่กว่าตัวที่ผมได้รอบที่แล้วนะรอบที่แล้ว 2.6 กิโลนะครับผม ก็จะชั่งทั้ง gripper เหมือนเดิมนะฮะ gripper ผมก็1 ขีดนะครับก็หักออกนะครับ อู้ แบตน่าจะอ่อนนะครับเดี๋ยวใหม่นะ นี่นะครับ ก็ชะโดตัวนี้ ก็ 3.8 กิโลนะครับผมนี่นะครับ โอ้ยังใหญ่นะครับผม ใหญ่ขึ้นมาอีกเท่านึงนะจากตัวที่แล้วนะครับ อีก1 กิโลนะครับไม่ใช่เท่านึงนะนี่นะผมสุดยอดมากนะฮะ โอเคครับ วันนี้เจอแต่สัตว์ใหญ่นะครับผม โอ้โห วันนี้เร็วสุดๆนะโอเคครับ ก็โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับเช้านี้นะผม ที่ผมนี่นะครับ เตรียมตัวมาดีนะครับเปลี่ยนตัวเบ็ดมาใหม่นะครับโอ้โหเจอแต่ไซส์ บิ๊กๆทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ก็ยังมีแอบจะง้างนะครับ1 ตัวนะครับผม ก็ถือว่าสุดยอดครับเช้านี้ เจอแต่สัตว์ใหญ่นะชะโดตัวใหญ่ๆนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็ได้เวลาต้องทำงานแล้วนะแล้วก็มี น้องๆมาตกปลาด้วยนะครับเดี๋ยวให้เขาไล่ต่อนะครับยังมีปลานะครับผม โอเคครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็ จะได้ออกหมาย ตกปลาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคลิปนี้ก็ต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ